วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านอำเภอตะพานหิน ได้มีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลเชี่ยวกราด ไหลข้ามคัน กระสอบทรายที่ก่อนหน้านี้ทางเทศบาลเมืองตะพานหินและทหารจากค่ายพ่อขุนผาเมือง ระดมกำลังเสริมคันกระสอบทรายเป็นแนวยาวกว่าร้อยเมตร สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร โดยน้ำได้ไหลข้ามแนวกระสอบทราย อย่างรวดเร็วและไม่สามารถทนกับกระแสน้ำที่ไหลแรงได้ น้ำได้ไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจและชุมชนในเขตตัวเมืองชั้นในของเทศบาลเมืองตะพานหิน พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการต่างต้องขนของหนีน้ำเป็นรอบที่สามในปีนี้ โดยน้ำได้ไหลข้ามอย่างรวดเร็ว ส่วนรอบนอกของอำเภอตะพานหินจำนวนเก้าตำบลนั้นถูกน้ำท่วมสูงระดับ สองถึงสาม เมตรไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งพลตรีพันศักดิ์จันด้งผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดพิจิตรครอบคลุมไปทั้งจังหวัดประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก โดยเฉพาะในอำเภอตะพานหินอำเภอโพทะเลอำเภอเมืองพิจิตรโดยวันนี้ได้จัดกำลังพลและยานพาหนะรวมทั้งเรือท้องแบนมาสนับสนุน กำลังชุดบรรเทาสาธารณภัยเพิ่มเติมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนกับฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดพิจิตร ในจุดสถานการณ์ที่หนักมากประชาชนออกมาจากหมู่บ้านไม่ได้ ซึ่งได้แบ่งกำลังพลเป็นสามจุด จุดแรกคือที่อำเภอตะพานหิน จุดที่สองคืออำเภอโพทะเล และจุดที่สามคืออำเภอเมืองพิจิตร อย่างไรก็ตามพบว่าขณะนี้ประชาชนจำนวนมากเริ่มขาดเสบียงอาหารและน้ำดื่ม ขณะที่ได้เร่งจัดเสบียงอาหารส่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้ว พิจิตรไลฟ์นิวรายงานจากจังหวัดพิจิตร ข่าวที่สาม วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดของจังหวัดพิจิตรขณะนี้ยังวิกฤตหนักหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยระดับแม่น้ำน่านที่จุดวัดอำเภอบางบุญนาคอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรสูงกว่าตลิ่ง แปดสิบเก้า เซนติเมตรระดับแม่น้ำยมที่จุดวัดอำเภอโพธิ์ทะเลอยู่ที่ เก้า เมตรสูงกว่าตลิ่ง สอง เมตร สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ห้า เซนติเมตรน้ำท่วมแผ่ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดพิจิตรแล้วขณะนี้มีความเสียหาย สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบสาม ตำบล สี่ร้อยสี่สิบหก หมู่บ้านจมน้ำทั้งหมด ประชาชนเดือดร้อน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปด ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง รายแล้วมีพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เป็นนาข้าว จมน้ำทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น ไร่เศษนอกจากนี้น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ด้านอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกและด้านอำเภอวังโป่งอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เริ่มไหลทะลักเข้าพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดพิจิตรที่ติดเขาเพชรบูรณ์แล้วโดยเฉพาะ และจากกรณีที่หลายฝ่ายออกมาติงการทำโครงการบารกรรมโมเดลที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นจะแก้ปัญหาได้เพียงอำเภอบารกรรมเท่านั้นส่วนผลกระทบจะกระทบถึงจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ชาวบ้านในลุ่มแม่น้ำยมจะได้รับความเดือดร้อนหนักซึ่งเรื่องดังกล่าวนายชาติชายเจียมศรีพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าจากการลงไปพื้นที่พบว่าขณะนี้ชาวบ้านในลุ่มแม่น้ำยมโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอสามงามโพทะเลและโพประทับช้างสถานการณ์น่าเป็นห่วงมาก ตัดนะตรงนี้ สถาน <coughs> ตัด เริ่มจาก ซึ่งนายชาติชายเจียมศรีพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าจากการลงไปพื้นที่พบว่าขณะนี้ชาวบ้านในลุ่มแม่น้ำยมของจังหวัดพิจิตร น่าเป็นห่วงมากน้ำได้ท่วมทั่วถึงชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกจะทำโครงการบางระกำโมเดลเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้นควรจะต้องคำนึงถึงจังหวัดพื้นที่ได้รับผลกระทบเต็มๆด้วยโดยเฉพาะจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ ซึ่งน้ำจากบางระกำโมเดลจะต้องระบายลงสู่พื้นที่ด้านล่างจะทำให้ได้รับผลกระทบ ควรทำให้ครอบคลุมในพื้นที่ใกล้เคียงไปพร้อมๆกันในลุ่มแม่น้ำยมไม่ใช่ทำแต่โครงการบางระกำโมเดลเพียงอย่างเดียวซึ่งจะทำให้จังหวัดใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อนอีกทั้งควรศึกษาทำประชาพิจารณ์ก่อนถึงผลกระทบความเสียหายผลได้ผลเสียในลุ่มแม่น้ำยม พิจิตรไลฟ์นิวรายงาน ต่อ ซึ่งน้ำในบางระกำโมเดลจะต้องระบายลงมาสู่พื้นที่ด้านล่างควรที่จะทำให้รอบครอบ ตัดใหม่